ถูกใจกดแชร์เลยชุดเต็มรัฐบาลไทยนะคะทุกคนจ๋าตามสัญญาอาจจะมาเลทเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วกดถูกใจกดแชร์ออกไปก่อนค่ะใครเข้ามาแล้วกดถูกใจกดแชร์ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใครจะเอาใครจะตามบ้าง ใครจะเอาใครจะตามบ้างนะคะเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์หน้าเฟซก่อนเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอสองแชร์หน้าเฟซครับพี่น้องคะมีกลุ่มแชร์กลุ่มนะจ๊ะไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเนาะใครแชร์ออกไปแล้วดันคอมเมนต์ขึ้นมาทักทายสวัสดีกันก่อนเลยค่ะ แต่ว่าพี่น้องคะ ฮานอยเหลือรอบสุดท้าย ฮานอยเหลือรอบสุดท้ายนะ ฮานอยเหลือรอบสุดท้ายนะ มีใครจะซื้อฮานอย วี ไอ พี ไหมเดี๋ยวจะไปขอเลขหลุดมาให้เอาไหมคะใคร <laughs> เขาสั่งล็อกมาเขาบอกว่าระวังศูนย์เจ็ดไว้บ่หูติเออก็ซื้อไปสิห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์น่ะนะห้วย หมอนี่ <laughs> มา อุ้ย ทุกคนเลขอาจารย์ไอติมผู้ใดยังบ่ได้เอาแคปเอา เดี๋ยวสิหาว่าฉันหลอกเลขนั่งอ้าเดี๋ยวสิว่านี่เด้อใครอยากได้เลขอาจารย์ไอติมเด้อ อาจารย์ไอติมเรือนนาคาสายมูเศรษฐีเด้ออันนี้เด้อเป็นบุญเป็นวาสนาเด้อนี่ได้เห็นเลขนี่ไทยงวดนี้นะให้แปดจะสิไปหาว่าหลอกผู้นั้นผู้นี้เด้อพี่น้องเด้ออันให้ก้อนผู้ก้อนพวกเขาไว้ว่าเลขออกปุ๊บนั่งหากระดาษปากกามาคำนวณปั๊บปั๊บปั๊บยังบ่ตื่นเช้าอยู่เลขตรงกับผู้อื่นแล้วจ้ามีคนทักมาด่าพร้อมนะ เลิศคือเลขออกปุ๊บนั่งคิดนั่งคำนวณกันปั๊บแต่ว่าตื่นเช้ามาอ้าวไปลอกเลขบักกะนี่ว่าซั่น
อืม
อ้าวแคบเด้อแคบเด้ออันนี้เด้อผู้ใดยังบ่ได้ก็ได้มาบัดที่นี่เลขเจ๊กุ้งพารวยตามสูตรค่ะ ตามสูตรจ้า สูตรแรกก่อนอุ้ยเก้าเก้าสิบแปด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง เก้า เก้าเป็นศูนย์เจ็ดเป็นแปด เป็นแปด เป็นหก เป็นแปดเป็นหกเป็น เอ้า โอ้ยมันก็สิบ่ได้ลอกเลขไอติมอีกบ่เนาะแปดนี่เนาะ แปดเต็มหน้ากระดาษอยู่บัดนี้ดิเอาตีล่ะแปดเต็มหน้ากระดาษเฮ็ดจังได๋ค่อยสิบ่มีแปดคันนี้แปดมันสิออกบ่ล่ะเลขเออน้อยไหมน้อยไหมห่วยมาสาโกมัวมาใหม่ใหม่กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปละยังไปไปซื้อกับลิงก์ด้านล่างค่ะทุกคนจ๋าวันนี้บาทละหนึ่งร้อยสิมาหาผัวเหรอเด้อ มันไม่ได้ เราเป็นอาจารย์อาจารย์จะมาหาผัวในไลฟ์สดมันไม่ได้ อาจารย์เธอเป็นอาจารย์เธอจะมาหาผัวในไลฟ์สดไม่ได้นะอาจารย์ไอติมนะ เออมันไม่ใช่ที่เธอจะมาหาผัวที่ที่เธอให้หวยเธอจะมานั่งศูนย์ เด่นหก เด่นสุดเลยคือแปดศูนย์หกค่ะ อ่ะมามาเบิ่งสูตรที่สองว่าสิได้เลขหยัง <laughs> หัวเราแม่ควัก เก้ายังอยู่ตัวหนึ่งไหมอ่ะ เก้ายังอยู่ตัวหนึ่งไหม สามร้อยห้าสิบคนห่วยคิดจังไรบ่หอดห้าร้อยบัดนี้เอาเอาไปจับเอาเอง <laughs> บ่ว่ากันแชร์ ว่ากันแชร์ไปจับเอาเองไป วิ่งรูดที่เลขแปดบ่ได้ลอกเลขเขาเด้อแต่ว่ามันได้อย่างสี่ <laughs> บ่ได้ลอกเลขเขามันจอได้จังเสีย นั่งจอให้เบิ่งเฮ็ดจังไดก็ได้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจอสามสิบแปดเทื่อก็ได้เจ็ดเก้าจังเสียจังไดเอาผู้ใดก็ว่าอันผู้ใดก็ว่าเต็มเออเงึดหลาย ฟันเลยแปดศูนย์ เจาะเน้นเน้น อย่างที่บอก สองตัว เลขสามตัวให้ที่เลข เอา ผู้ใดมักก็ไปตามมึงเด้อผู้ใดบ่มักปล่อยผ่านค่ะ ใครชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านแต่เล็กชอบส่วนตัวนะ อ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้จอชุดเต็มมาได้แบบนี้ละจ้า ชุดเต็มเจ๊กุ้ง พารวย ใครชอบก็ลองเอาไปตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อ ใครแคปเสร็จแล้วดันคอมเมนต์ขึ้นมาโหลดว่าโชคดีรวยค่ะผู้ใดแคปเสร็จแล้วดันคอมเมนต์โชคดีรวยขึ้นมา ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์โชคดีรวยดันโชคดีเลยเจาะให้ง่ายๆเลยวันเนี้ยไม่ลีลาหรอกบางคนบอกว่าโอ้ยมึงลีลามึงเว่าดู ขานเว่าน้ำคน พูดไปสองเพเวียนิ่งเสียตำลึงทอง เอาเวลาไปหาอันจับหาบายผู้บ่าวมันสิดีกว่ามาเว้าน้ำคนนี่เหรอ เอาแคปแนวทางดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยค่ะว่าโชคดีรวยจ้า <laughs> ไปตาหายเกลี้ยงเลยเลขติดแปดแม่นบ่เขาก็สิว่าฉันไปหาหลอกเลขผู้อื่นแต่ว่าฉันเจาะออกมาได้ไหนฉันก็ได้แต่เลขแปดงวดเมื่อกี้เหมือนกันงวดเมื่อกี้เจาะสามสิบแปดรอบก็ได้เจ็ดเก้า งวดเมื่อกี้เจาะสามสิบแปดรอบนะก็ได้แต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไม่รู้มันเป็นยังไงกับตัวเจาะเลขนี่อ่ะใครเข้ามาแล้วยังไม่กดถูกใจโพสไลฟ์สดนี้นะคะกดถูกใจก่อนใครยังไม่แชร์แชร์ออกไปเปิดโชคเปิดดวงให้กับตัวเองเมื่อนี่ใครเขาไม่เห็นไลฟ์สดนี่ถือว่าเป็นคน